เพื่อนยาก EP ที่ 6 แม้ว่าความสว่างของยามเย็นจะสาดส่องเข้ามาทางหน้าต่าง แต่ภายในโรงเรือนก็ออกจะมืดมัว จากบานประตูที่เปิดทิ้งไว้ มีเสียงวัตถุกระทบพื้น กับเสียงโลหะกระทบกันจากเกมทอยเกือกม้า ดังผ่านเข้ามาเป็นระยะ ติดตามด้วยเสียงโห่ร้องแสดงความยินดี หรือไม่ก็เย้ยหยัน สลิมกับยอดเข้ามาในโรงเรือนที่ค่อยๆมืดลง สลิมตรงไปที่โต๊ะเล่นไพ่ เปิดหลอดไฟฟ้าที่ใช้กระป๋องต่างโคม พื้นโต๊ะสว่างไสวขึ้นมาในทันที ลำแสงทรงกลวยส่องสว่างลงไปบนพื้น เหลือแต่มุมห้องเท่านั้นที่ยังตกอยู่ในความมืด สลิมนั่งลงบนลังไม้ใบหนึ่ง ส่วนยอดนั่งในที่ตรงกันข้าม ไม่เป็นไรหรอก สลิมว่า ถึงอย่างไร ฉันก็เอากดน้ำจนเกือบหมดแล้ว ไม่เห็นจะต้องมาขอบอกขอบใจอะไรเลย ยอดพูดขึ้นว่า ใช่ มันอาจจะไม่มากมายสำหรับนาย แต่เป็นสิ่งที่สำคัญมากสำหรับเขา ให้ตายสิ ฉันไม่รู้ว่าจะดึงเขาเข้ามานอนในนี้ได้หรือเปล่า เขาคงอยากจะนอนในโรงนารวมกับพวกลูกหมาพวกนั้น เราคงมีงานเพิ่มขึ้นที่จะต้องคอยห้ามไม่ให้เขาจับลูกหมาเข้าๆออกๆจากลัง <laughs> ไม่เป็นไรหรอก สลิมตอบคำเดิม นายพูดถูกทีเดียว เกี่ยวกับตัวเขา แม้ว่าเขาไม่ค่อยฉลาด แต่ฉันก็ไม่เคยพบเห็นคนงานที่วิเศษอย่างนี้มาก่อนเลย เขาเฆี่ยนคนงานคนอื่นเสียยับเยิน ไม่มีใครเทียบเขาได้เลย ให้ตายสิ จะไม่เคยเห็นใครเรี่ยวแรงมหาศาลเท่านี้มาก่อน ยอดกล่าวอย่างภูมิใจว่า <laughs> เพียงแต่สั่งให้เขาทำ เขาก็จะจัดการได้ หากไม่ใช่งานที่ยุ่งยากซับซ้อน เขาไม่สามารถคิดอะไรได้ด้วยตัวเอง แต่ก็ทำตามคำสั่งได้เป็นอย่างดี มีเสียงเกือกม้ากระทบกับหลักโลหะดังขึ้นข้างนอก ตามด้วยเสียงโห่ร้องแสดงความยินดี สลิมขยับถอยหลังเล็กน้อย เพื่อหลบแสงไฟที่สาดลงมาบนใบหน้า ประหลาดดีเหมือนกันนะ ที่นายกับเขาผูกพันกัน ไปไหนมาไหนด้วยกันได้ ประหลาดอะไรเหรอ ฉันก็ไม่รู้หรอก แทบไม่มีใครเลย ที่จะตะเวนไปด้วยกัน ฉันแทบจะไม่เคยพบเห็นใครที่เร่ร่อนไปมาเป็นคู่แบบนี้ นายก็รู้ว่าผู้คนเหล่านั้นเป็นยังไง พวกเขาก็มาหาที่ซุกหัวนอนกับทำงานสักเดือนหนึ่ง แล้วก็ปลีกตัวออกไปอย่างโดดเดี่ยว ดูเหมือนจะไม่ค่อยแยแสใส่ใจกับใคร จึงน่าประหลาดที่คนทึ่มๆอย่างเขากับคนตัวเล็กๆที่ฉลาดอย่างนาย เร่ร่อนไปไหนด้วยกันได้ เขาไม่ใช่คนทึ่ม ยอดว่า เขาออกจะโง่บัดซบเลยทีเดียว แต่เขาไม่ใช่คนเสียสติ และฉันเองก็ไม่ใช่คนที่เฉลียวฉลาดอะไรนะ ไม่งั้นแล้วฉันคงไม่ต้องมาแบกขนข้าวบาเล่เพื่อเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอย่างนี้หรอก แต่ฉันมีสติปัญญาดีกว่านี้สักหน่อย ฉันก็คงจะมีที่ดินแปลงเล็กๆของตัวเองสักผืน และสามารถที่จะเก็บเกี่ยวพืชผลของตัวเอง แทนที่จะต้องมาทำงานทุกอย่าง โดยไม่ได้อะไรที่งอกเงยมาจากผืนดินของคนอื่น ยอดนิ่งเงียบไป ก่อนจะพูดต่อเมื่อเห็นสลิมไม่มีท่าทางทัดทานใดๆ เอาแต่นิ่งเงียบและคอยฟัง ไม่ใช่เป็นเรื่องที่ประหลาดนักหรอกที่ฉันกับเขาไปไหนมาไหนด้วยกัน ทั้งเขากับฉันเกิดที่เมืองเออร์เบิร์น ฉันรู้จักกับป้าคาร่าของเขา หล่อนรับเขามาไว้ตั้งแต่ยังแบเบาะ และเลี้ยงดูเขาจนโต เมื่อป้าตายลง เลนนี่จึงออกตระเวนทำงานร่วมกับฉัน ต่อมาสักระยะหนึ่ง เราก็สนิทสนมคุ้นเคยกัน งั้นเหรอ สลิมให้เสียงเป็นคำตอบ ยอดเงยหน้าขึ้นมองดูคู่สนทนา เขาพบเห็นดวงตาที่เย็นสงบ ราวกับดวงตาของพระเจ้าของสลิมที่กำลังจ้องมองมา ก็ตลกดี ยอดพูด ฉันเองเล่นตลกแผลงๆกับเขาบ่อยๆ เล่นตลกกับเขา เพราะว่าเขาทึ่มเกินกว่าที่จะดูแลตัวเองได้ และทึ่มเสียจนไม่รู้ว่านั่นเป็นการเล่นตลก ฉันรู้สึกสนุกสนาน และทำให้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองช่างฉลาดเสียเหลือเกินเมื่อเทียบกับเขา ทำไมเนี่ยเหรอ เพราะว่าเขาจะทำอะไรสารพัดที่ฉันสั่งให้เขาทำ หากว่าฉันบอกให้เขาเดินออกไปที่ชะง่อนผา เขาก็จะทำตาม อย่างน้อย นั่นก็เป็นเรื่องสนุกชั่วขณะหนึ่ง และเขาก็ไม่เคยโกรธเคือง ฉันทำร้ายเขาสารพัด เขาสามารถขยี้กระดูกฉันให้แหลกละเอียด แต่เขาก็ไม่เคยแตะต้องฉันเลย ซุ้มเสียงของยอดเหมือนกับกำลังสารภาพผิด และฉันก็อยากจะบอกนายว่าทำไมฉันจึงเลิกเล่นตลกกับเขา วันหนึ่ง มีผู้ชายยืนจับกลุ่มกันอยู่บนฝั่งแม่น้ำซาคราเมนโต ฉันกำลังรู้สึกว่าตัวเองเป็นคนฉลาด จึงสั่งไปหาเลนนี่ว่าให้กระโดดลงไปสิ เขาก็กระโดดลงไปทั้งที่ว่ายน้ำไม่เป็น กว่าพวกเราจะช่วยกันฉุดขึ้นมาได้ เขาก็เกือบจะจมน้ำตายไปแล้ว เขายังขอบอกขอบใจฉันที่ช่วยฉุดเขาขึ้นมาจากน้ำอีก ลืมไปโดยสิ้นเชิงว่าฉันเองเป็นคนสั่งให้เขากระโดดลงไป นับแต่นั้นมา ฉันก็ไม่ยอมเล่นตลกแบบนี้กับเขาอีกเลย เขาเป็นคนดี สลิมว่า คนเราอาจจะไม่จำเป็นต้องมีความเข้าใจอะไรลึกซึ้งในการเป็นคนดี สำหรับฉันแล้ว บางครั้ง มันก็อาจจะกลายเป็นตรงกันข้าม เพราะคนที่เฉลียวฉลาด บางทีก็อาจจะไม่ใช่คนที่ดีนะ ยอดรวบไพ่ที่กระจัดกระจายเข้ามารวมกันแล้วก็ลงมือถอดไพ่ มีเสียงรองเท้าเดินย่ำไปบนพื้นดินข้างนอก แสงของยามเย็นที่ส่องเข้ามาทางหน้าต่างทำให้มองเห็นเป็นช่องแสงสว่างรูปทรงสี่เหลี่ยม ฉันไม่มีใครอื่นอีกแล้ว ยอดพูดต่อ ฉันพบเห็นผู้คนที่ตะเวนไปตามท้องทุ่งอย่างเดียวดาย นั่นไม่ใช่สิ่งที่ดี พวกเขาไม่มีโอกาสมีความสุข พอเนิ่นนานเข้าก็กลายเป็นคนหยาบช้า ต้องการแต่จะทะเลาะวิวาทกันอยู่ตลอดเวลา ใช่ คนพวกนั้นหยาบช้า สลิมเห็นด้วย เมื่อพวกเขากลายเป็นคนแบบนั้น เขาก็ไม่อยากจะพูดคุยกับใคร แน่นอน แม้ว่าเลนนี่จะก่อเรื่องเดือดร้อนยุ่งยากให้ตลอดเวลา แต่เมื่อนายเริ่มชินกับการเร่ร่อนไปกับใครสักคน นายก็ไม่สามารถเสือกสายไล่ส่งเขาไปได้ เขาไม่ใช่คนที่ต่ำช้าเลยนี่ สลิมว่า ฉันมองเห็นได้ว่าเลนนี่ไม่ใช่คนแบบนั้นเลยแม้แต่น้อย แน่นอน เขาไม่ใช่คนเลวร้าย แต่เขาก็ต้องตกอยู่ในความยุ่งยากเดือดร้อนเกือบจะตลอดเวลา เพราะความทึ่มบัดซบของเขานั่นแหละ อย่างเช่นเรื่องที่เกิดขึ้นในวีค ยอดหยุดลงกลางคัน รวมทั้งชะงักการเปิดไพ่ที่ถืออยู่ ดวงตาเพ่งมองสลิมด้วยแววตื่นตระหนก นายอย่าเล่าให้ใครฟังนะ เขาก่อเรื่องอะไรขึ้นที่วีคเหรอ สลิมถามด้วยอาการสงบ นายคงไม่เล่า ใช่สิ นายคงไม่เล่าหรอก เขาก่อเรื่องอะไรที่วีค สลิมถามประโยคเดิม เขาเห็นหญิงสาวคนหนึ่งสวมชุดกระโปรงแดง แล้วไอ้ง่างอย่างเขาก็อยากจะจับต้องทุกอย่างที่เขาชอบ เขาเพียงแต่อยากจะจับดูเท่านั้นแหละ เขาจึงเอื้อมมือออกไปจับกระโปรงแดงนั่น หล่อนก็เลยส่งเสียงหวีดร้องออกมา ทำให้เลนนี่ยิ่งสับสน เขายึดกระโปรงเอาไว้แน่นเพราะไม่รู้ว่าจะทำยังไง ผู้หญิงคนนั้นก็เอาแต่กรีดร้องอยู่นั่นแหละ ฉันอยู่ห่างจากเขาไม่ไกลนะ และได้ยินเสียงหวีดร้องจึงรีบวิ่งเข้าไปหา เลนนี่อยู่ในสภาพตกใจกลัวเสียจนได้แต่คว้ายึดเอาไว้แน่น ฉันคว้าได้ไม้ระแนงก็ฟาดเขาที่หัวเขาเพื่อจะให้เขาปล่อยมือ เพราะว่าเขากลัวเสียจนไม่ยอมปล่อยมือ นายก็รู้เขาแข็งแรงมหาศาลแค่ไหน ดวงตาของเซลิมจ้องเขม็ง เขาพยักหน้าช้าๆถามต่อไปว่า แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อล่ะ ยอดค่อยๆถอดไพ่วางเรียงเป็นแถว หญิงสาวคนนั้นบอกกับผู้คนว่าหล่อนถูกข่มขืน พวกผู้ชายในวีคจึงยกโขยงกันมาตามล่าเลนนี่ เราต้องนั่งแช่อยู่ในคลองส่งน้ำกันตลอดทั้งวัน ซุกอยู่ในพงหญ้าที่ขึ้นอยู่ริมคลอง โผล่แค่หัวขึ้นมาพ้นน้ำพอตกค่ำเราก็ค่อยๆแอบออกมาจากที่นั่น เซลิมนิ่งเงียบไป แล้วก็ถามขึ้นว่า แต่เขาไม่ได้ทำร้ายผู้หญิงคนนั้นเลยใช่ไหม เปล่าเลยเขาเพียงแต่ทำให้หล่อนตกใจกลัว ฉันเองก็คงตกใจกลัวเหมือนกันหากว่าถูกคว้าตัวไว้อย่างนั้น เขาไม่ได้ทำร้ายอะไรหล่อนเพียงแต่อยากลูบคลำชุดกระโปรงแดงนั่นเท่านั้นเอง เหมือนกับที่เขาต้องการจับต้องลูบคลำลูกหมาอยู่ตลอดเวลานั่นแหละ เขาไม่ใช่คนเลวร้ายอะไร สลิมว่า ฉันบอกได้ว่าใครเป็นคนเลวร้าย แม้จะเห็นอยู่ไกลออกไปสักไมล์ ใช่เขาไม่ใช่คนอย่างนั้น เขาจะทำอะไรก็ได้ตามแต่ฉัน เลนนี่เดินผ่านประตูเข้ามาพอดี เขาเอาเสื้อคลุมผ้าฝ้ายเนื้อหยาบสีน้ำเงินคลุมไหล่เอาไว้เหมือนกับเสื้อคลุมผู้หญิงแล้วเดินตัวงอเลี่ยงห่างออกไป นี่เลนนี่ ยอดทัก แกชอบลูกหมาตัวไหน เลนนี่ตอบอย่างไม่หายใจหายคอว่า ฉันชอบตัวลายน้ำตาลกับขาว พูดจบก็เดินตรงไปที่เตียง ล้มตัวลงนอนหันหน้าเข้าฝา งอเข่าขึ้นมา ยอดค่อยๆวางไพ่ลงอย่างบรรจง เลนนี่ เขาร้องเสียงสูง เลนนี่หันศีรษะมองข้ามไหล่มา มีอะไรเหรอยอด ฉันบอกแล้วไงว่าแกจะเอาลูกหมาเข้ามาในนี้ไม่ได้ ลูกหมาที่ไหนยอดฉันไม่มีลูกหมาหรอก ยอดตรงเข้าไปหาเขาอย่างรวดเร็ว เขาคว้าไหล่ของเลนนี่กระชากตัวพลิกหันมา แล้วก้มลงไปอุ้มลูกหมาตัวเล็กๆที่เลนนี่ปกปิดเอาไว้แนบท้องขึ้นมา เลนนี่รีบลุกขึ้นมานั่ง ส่งมาให้ฉันเถอะยอด ยอดพูดขึ้นว่า แกลุกขึ้นเดี๋ยวนี้เลยและเอาลูกหมากลับไปไว้ที่เดิม มันต้องนอนอยู่กับแม่ของมัน แกจะทำให้มันตายรู้ไหม มันเพิ่งออกมาเมื่อวานนี้เองแล้วแกก็ไปเอามันมา แกจะต้องเอามันกลับไปไว้ที่เดิม ไม่เช่นนั้นฉันจะบอกเซลิมไม่ให้แก เลนนี่ยื่นมือทั้งสองออกมาเป็นเชิงวิงวอน ส่งมาเถอะยอด ฉันจะเอามันกลับไปไว้ที่เดิม ฉันไม่ได้ต้องการที่จะทำร้ายมันเลยนะยอดสาบานได้ ฉันเพียงแต่อยากจะจับมันดูเล่นสักหน่อย ยอดยื่นลูกหมาคืนให้เลนนี่ เอาล่ะ รีบเอามันกลับไปเร็วๆ แล้วก็อย่าเอามันมาอีก แกควรจะรู้ไว้ด้วยว่าแกจะทำให้มันตาย เลนนี่ลุกลี้ลุกลนออกไปจากห้อง สลิมนั่งนิ่ง สายตาอันสงบของเขามองตามเลนนี่ออกไปทางประตู ให้ตายสิ เขาเอ่ยขึ้น ช่างเหมือนเด็กเสียจริงๆ ใช่ไหม ใช่ เขาช่างเหมือนเด็กเสียจริงๆ เขาไม่เป็นพิษเป็นภัยกับใครเหมือนกับเด็กเล็กๆคนหนึ่ง นอกเสียจากว่าเขาออกจะแข็งแรงไปหน่อย ฉันพนันได้เลยว่าคืนนี้เขาคงไม่กลับเข้ามานอนที่นี่แน่ คงจะนอนอยู่ในโรงนาข้างๆหลังไม้นะ แต่ช่างเถอะ เขาคงไม่ก่อเรื่องอะไรขึ้นมาหรอก ภายนอกเกือบจะมืดสนิทแล้ว แต่เฒ่าแคนดี้คนกวาดพื้นเข้ามาในโรงเรือนและเดินตรงไปยังที่นอนของตน หมาแก่ตัวนั้นเดินกระเสือกกระสนตามหลังเขาไป สวัสดีสลิม สวัสดียอด นายสองคนไม่ไปเล่นทอยเกือกม้าหรอกเหรอ ฉันไม่ชอบเล่นทุกๆคืนหรอก สลิมตอบ แล้วแคนดี้ก็เอ่ยถามขึ้นว่า พวกนายใครมีเหล้าเหลือสักหน่อยไหม ฉันรู้สึกปวดท้องนะ ฉันไม่มีหรอก สลิมตอบ ถ้ามีฉันก็กินไปแล้วล่ะ แม้ว่าฉันจะไม่ปวดท้องก็ตามนะ ฉันรู้สึกปวดมากเสียด้วยสิ แคนดี้คร่ำครวญ ไอ้หัวผักกาดระยำนั่น ฉันรู้ตั้งแต่แรกแล้วว่ากินเข้าไปจะเป็นยังไง ร่างอันกำยำใหญ่โตของคาสันก้าวเข้ามาจากความมืดของลานด้านนอก เขาเดินเข้าไปในมุมหนึ่งของโรงเรือนและเปิดโคมไฟอีกดวงหนึ่ง ฮ่า นี่มืดอย่างกับนรก เขาพูดขึ้น ให้ตายสิ ไม่รู้ว่าไอ้มืดนั่นทอยได้ยังไง เขาเล่นได้ดีทีเดียวนะ สลิมออกความเห็น โอ้แน่นอน คาสันตอบ เขาไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นชนะเลย เขาหยุดชะงัก ทำจมูกฟุดฟิตเพื่อสูดดมกลิ่น แล้วก็ก้มลงดูหมาแก่ของแคนดี้ ให้ตายสิ กลิ่นไอ้หมาแก่ตัวนี้อีกแล้ว เอามันออกไปเดี๋ยวนี้นะแคนดี้ ฉันไม่เคยเจอกลิ่นอะไรที่มันเหม็นรุนแรงเท่ากับกลิ่นหมาแก่ๆของแกเลย แกเอามันออกไปที แคนดี้กลิ้งตัวมาที่ขอบเตียง เอื้อมมือออกไปตบหมาแก่ง่อมของเขา พูดเป็นเชิงแก้ตัวว่า ฉันอยู่กับมันเกือบตลอดเวลา ฉันก็เลยไม่ได้สังเกตว่าตัวมันเหม็นแค่ไหน แต่ฉันทนให้มันอยู่ในนี้ไม่ได้ คาสันว่า แม้แต่หลังจากที่มันออกไปแล้ว กลิ่นสกปรกของมันก็ยังตลบอบอวนอยู่เลย เขาเดินด้วยฝีเท้าหนักๆเข้าไปหา แล้วก็ก้มลงดูหมาตัวนั้น มันไม่มีฟัน เขาพูดต่อ มันเป็นโรคไขข้อจนแข็งไปทั้งตัวแล้ว มันไม่มีประโยชน์อะไรสำหรับนายแล้ว ทำไมนายไม่ยิงมันทิ้งเสียล่ะแคนดี้